พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ <laughs> น้ำท่วม วันนี้พาญาติญาติๆมาดอนหวายอีกแล้วค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ดอนหวายก็จะคนเยอะนะคะ ร้านนี้น่าทานมากเลยอ่ะ เป็นมะพร้าวกะทินะคะพวกน้ำแข็งใส น่าทานมากเลยพี่ ไม่เอานะคะ อันนี้แล้วช่องวัดเจดตอนนี้แปดสิบแล้วนะจ๊ะ ก็มีขนมของแห้งๆด้วยนะคะ ไปดูต่อว่าดอนหวายเรามีอะไรบ้างนะคะไหดงไหดองนะคะ มีนะคะ แล้วก็มีร้านเป็ดนะคะ อันนี้ข้างในจะเป็นของเป็ดพะโล้นายโอค่ะ ราคาก็สามร้อยหกสิบสามร้อยสี่สิบสี่ร้อยนะคะ แล้วแต่ขนาด วันนี้กันน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมนี่แพลอยขึ้นมาได้เลยนะคะ สามารถเดินได้ต่อค่ะ อันนี้จะเป็นร้านลูกชิ้นขายดีค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกร้านขนม ขนมตาลนะขนมตาล รอญาติญาติกับ
อาจารย์ไทยแป้งสดด้านนี้กันเลยค่ะ ขนมตาลจ้า
ลูกชิ้นนะคะหอยจอน่าทานมากเลย วันนี้พามาเที่ยวดอนหวายค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะบ๊ะจ่างสามสิบห้าบาทบ๊ะจ่างสดนะคะตรงนี้ใครอยากจะซื้อขนมเปี๊ยะนะคะ ไปสำหรับงานแต่งนะคะ ก็มีนะคะ ขนมไทยๆเยอะเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำตาลปึกนะคะ น้ำตาลปึกน้ำตาลนครปฐมค่ะอ่าเดินมาเจอร้านขายเป็ดอีกแล้วนะคะ นครปฐมเป็ดเยอะค่ะ อันนี้เป็นเป็ดพะโล้นายหนับ เพราะว่าเป็ดพะโล้นายหนับอร่อยนะคะ เป็ดพะโล้นายหนับจะอยู่ข้างในสุดค่ะ ร้านในสุดนะคะ ในสุดก่อนที่จะเลี้ยวไปทางนี้นะคะ ก็จะเจอเป็ดพะโล้ เราก็เดิน
พี่จะ
พาญาติญาติๆเดิน พี่นีกับยายลีนะคะ มาเที่ยวกันค่ะ มีร้านหนึ่งค่ะ ที่ดิฉันติดใจมากนะคะ เป็นร้านขนมร้านนี้ค่ะ นี่ร้านนี้อ่ะเขาจะมีขนมข้าวตูอ่ะ อร่อยหวานหอม
ค่ะ
นิ่มนวลมาก ข้าวตูมีไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่ได้ขาย
เอ๊ะ ที่มันเป็นแบบ
ขายแต่ข้อตอกตั้ง
นั่นแหละ นั่นแหละ
วันนี้ไม่ทำครับ
เขาตอก
ทำแล้วเดี๋ยวมันขายดี
เขาตอก โอ้ยพี่หนูชอบ
เราทำหลายอย่างแล้ว มีข้าวเมาเมียแล้วเลย
หนูชอบมากเลยค่ะ
ทีหลังโทรมาถามได้ตามเบอร์เลยครับ
เหรอ
ต้องเพิ่มค่ะนี่สลิมหอมมาก ไว้พรุ่งนี้ไม่ต้องเข้าตู้เย็น
ติดใจเขาตอกตั้งที่นี่อะค่ะ
พี่โทรสั่งล่วงหน้าถ้าพี่จะมาเดี๋ยวทำให้
นี่นะฮะ
โอ้ยกล่องเดียวก็ทำให้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ใจดีอ่ะ ใจดี เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเราต้องทำขายอยู่แล้วไง ถ้ามีข้าวตอกทำให้ได้เลย
ได้ได้เดี๋ยวหนูโทรมาสั่ง
วันนี้กินเปียกปูไปก่อน อร่อย
เอาเอาเอาค่ะ
เปียกปูลืมกลืนนะคะถั่วแปะวันนี้แป้งบางถั่วเยอะขนมกล้วยฟักทอง
เอาค่ะ เอาเอา
พี่เอาไปเจ็ดกล่องสองร้อยเลือกมาเลยขนมต้มเพิ่งจะต้มใหม่ๆแล้วร้อน
เจ็ดกล่องเลยเหรอคะ
ใช่อร่อยพี่
เอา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 ที่
พี่จัดให้หน่อย
จัดเอาเขาถามบอกวันนี้พี่เขาบอกให้จัดให้หน่อยจะเอา
เจ็ดกล่อง
จัดให้
อะไรให้เขาอะเลือกให้เขาเลยเขาบอกให้เลือกให้เราเลย
อ่าแล้วทำไมไม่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 ทำต้องไม่ทำอ่ะ
ใช่ใช่
อย่าขายไม่ถูกใจ
นี่นี่ลืมกลืนหยกมณี
ดึงคือหยกมันนี้ต้องให้อยู่แล้วพี่
ค่ะ เยี่ยมค่ะ
ขนมต้ม ขนมกล้วยฟักทอง
ได้ค่ะ
ขนมชั้น
โอเค
อร่อยมากหยกมณีอ่าได้ได้
อะไรดีพี่
พี่อีกกล่องนึงเอาถั่วแปะไหม
เอาค่ะ เอาเอา
แป้งบางถั่วเยอะพี่หนูทำเอง
เอาหยกมณีแล้วก็เอาเปียกปูนสีดำอะค่ะ
คุณพี่ค่ะปุ้มลืมแนะนำอ่ะเอาใส่กี่ชุดไหมสองร้อยสี่สิบ
เอาคลุกแล้วแล้วยังไม่คลุก
เอาแบบยังไม่
ไม่เอาค่ะ
ไว้พรุ่งนี้ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะ
แล้วอะไรพี่
ไม่เป็นไร
คราวหลังโทรมาตามสติกเกอร์นะ เดี๋ยวหนูบอกแม่ให้
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้าลีไหวไหม
ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ขาหนู
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งคืนไหม
ทิ้งขวดให้ไหม
อันนี้เหลืออีกขวด
อ๋อโอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่เอาอะไรคะ
ไปแล้วค่ะ เสร็จแล้ว กลับ ย้อนกลับไป กลับแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบเที่ยวประมาณนี้ช้อปปิ้งแบบนี้นะคะ ก็เชิญได้ที่ตลาดน้ำดอนหวายเลยค่ะ ใกล้ๆบ้านดิฉันเองนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไข่